ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ เอฟ ซี ครับนี่พ่อครับ ครอบครัวนะครับฟังรุ่งเรืองแฟมิลี่นะครับจากบ้านโพ ครับ มื้อนี้ มื้อนี้ก็ เที่ยงเที่ยงนะครับหลังจากลงน้ำแล้วก็เดี๋ยวรุ่งเรืองกับยายมากิน ผลไม้นะครับที่ย่าแม่มันฝากคะแนนมาให้ ก็จะเป็นหา ซื้อมากับเข้าไปบ่ได้แล้วครับหาอยู่รอบๆนอกก่อน เดี๋ยวนี้เขาบ่ให้เข้าพัทยาครับ เลยมานั่ง เฮ็ดแหวน เล่นเล่น เพราะบ่ให้มันเครียดนะครับ เฮ็ดแหวนไว้แหวนหางช้างนะครับ ที่ได้ตัดจาก รุ่งเรืองมา เพื่ออนาคตข้างหน้าที่มีแขกมีหยังก็พอได้ ให้เขาได้บูชาไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับ ครับ ครับมา เอฟ ซี มันได้ฝาก คะแนนมานะครับก็ได้ไปหา มันเจียวนี่คือบ่ทันได้นะครับเข้าทางในบ่ได้ มีได้ ลงนำทางนำหยังนี่ครับก็ได้เพิ่นได้กินก่อนเนาะ เดี๋ยวเพิ่นไปลงน้ำอยู่ จักหน่อยนี่เพิ่นสิดิ่งมานี่นะครับ
ถอยไม่อิง ถอยไม่อิง
ยิงออก
ได้ได้ กล้วยลูกกล้วย
อยากแห้งหรือ
เป็นหวีเด้อเป็นหวี
เอาเป็นหวีเลย เอาให้รุ่งเรืองเป็นหวีเลย
ผมสวัสดีครับ ตาย่ายครับ
หายยังอีมีอีลุงเรื่องวีหนึ่ง
เรื่องมากิน ของหวานนะครับแม่ย่าแม่ เอฟ ซี ฝากคะแนนมาให้นะครับ นี่ก็ ไปกินกัน สมความอยากนะครับ
อืม
เอาออก
อืม ถือบ่น
แม่ดูงานดิ
นางออกมานาง
นั่นละ
อืม
นั่นละ
ให้บุญมีน้ำให้ลุงให้ พี่หน่อยน้ำ ให้ทั้งสองตัวเลย
นี่ครับ
เรียกบ่
ลูกสาวหลาก็อยากป้อน ให้เพิ่นป้อน
เอากล้วยก้อน
แม่ป้อนหรือยัง
โอ้ยเต็ม
พี่เรื่องน้ำแม่แม่บุญมีน้ำ
ครับเออขอขอบบุญขอบคุณ คุณแม่ เอฟซี
สวย
ผู้ใจดี มีเมตตานะครับ
สวย แม่วันนี้สวย
แม่บุญมีสวยสวย
สวย
ฝาก
สวยก่อน
สวย
เออสวยสวย
คะแนนมาให้นะครับก็ได้ไปซื้อ
ลุงเรื่องสวยสวย
สวย
อาหาร
ก่อน เออ
สวย
อย่าให้มันสวยหลายยิงมันสิติดตกนะ
แม่บุญมีสวย
สวย
ข้างสิตกมึง
สวย
สวยก่อน
สวย
ไปที่หน่อยกินนะ
นี่ก็เบิ่งเพิ่นกินไปเรื่อยๆนะครับ
ต้องป้อนลูกๆให้เพิ่นกินเอง
ไม่อยากป้อน
หงายท้องบางงางนะ พี่หน่อยยังเดี๋ยวมาเล็กหน่อยอยู่
มาพูด แม่เอฟซีเพิ่นเก็บกินเอง
แม่ก็พูดว่าเพิ่นน่ะ
กับเพิ่นตัว
เพราะละลูกบ่ต้องป้อนดอกมันยำ ตายายทางนี้เหลียวบ่เห็นนะครับ นี่ครับ
น้ำมันบ่รู้จักยา สิกัดนี่
อีจนใดนะ
เอาใส่ซางกิน
ให้มันกินเองกินเอง
ไม่ใช่ภาษากินเนี่ย
ถอยอีหลาเขากล้องโดนแล้วมาพี่
มันยำกลืนยำกลืนเลยครับ
เด็กมันก็ท่าคือเฮากินนะครับ เฮาแม่งกินเลยแบบชีวิตซ่าละ
บาท
แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่ง ตาเพิ่นครับ
แต่กูนี่ก็มาจากประเทศอังกฤษคุณ
โควิดมารอบสอง
เอง
มันก็สิเลี้ยงไปจั่งซี้ล่ะ
ไม่เก็บมาเลย
อืม
ปักเตี้ย
เริ่มน้อยลงเริ่มสิเริ่มสิญาติกันแล้วครับ
พี่หน่อยดึงไปไวเลยอ่ะ
มันสิผิดกันก็ผิดกันช่วงนี้นะครับช่วงบักนัดสิหมดนี่
หน่อยมันมักลูก
เพิ่นสิเคลียร์เรื่องเพิ่นสิเคลียร์ไปไว้หน้าเพิ่น
เออ
สังเกตเบิ่งเรื่องครับ แล้วนัดสิหมดนี่มันสิ ฟ้าวเคลียร์เอาเคลียร์เอาเลยครับ
อยากไม่หรอก
ยายกินบ่ทันดอก เรียบร้อยครับ
ไปอยู่ทุ่งกะ
เอาดีสวย
สวย
สวย ครับผมครับนี่ก็ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ครับทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ที่ ได้มอบกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับฝาก คะแนนมาให้นะครับ ขอให้คุณแม่ เอฟ ซี ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าจนนะครับรวยๆเฮงๆนี่ครับ
แม่บุญนี่กินน้อย
ขอบคุณ ครับ